สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเตามือสองนะครับ ตัวนี้เป็นเตาย่างอินฟราเรดนะครับแบบไร้ควันนะครับมือสองนะครับ นี่นะครับสภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ล้างนะครับ นะครับผ่านการใช้งานมาแล้วสามเดือนนะครับ ยังไม่ล้างนะครับสภาพที่เห็นเนี่ย คือตามต้นฉบับเลยนะครับไม่มีมโนนะครับนี่จะมีคราบติดอยู่อย่างนี้ นะครับจะมีคราบติดอยู่นะยังไม่ล้างนะครับย้ำนะครับแต่ว่าขัดออกได้นะครับ นี่นะ ก็หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ท่านที่สนใจมือสองนะครับราคาประหยัดนะครับและผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้จริงก็ตัวนี้แหละนะครับ ขนาดตะแกรงห้าสิบคูณสามสิบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า นะครับไม่รับจองนะครับท่านที่สนใจก็ สั่งซื้อเลยนะครับไม่รับจองใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับไม่รับมัดจำด้วยนะครับ มีตังก็ซื้อไม่ได้นะครับ นะครับมีตังก็จองไม่ได้นะครับ ซื้ออย่างเดียวเลยนะครับอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อไม่ได้นะฮะซื้อได้ครับแต่จองไม่ได้นะครับไม่รับจองนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับมีชิ้นเดียวนะครับ มีชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้านะครับสองแปดหกสามศูนย์แปดสามนะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับศูนย์เก้าเก้านะครับสองแปดหก สามศูนย์แปดสามนะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ก็เตาตัวนี้เป็นเตาแก๊สลืมบอกไปนะครับเป็นเตาแก๊สไร้ควันนะครับ ต่อแก๊สจุดนี้นะครับจุดนี้ นะครับราคานี้ไม่มีหัวปรับให้นะครับ ไม่มีสายให้นะครับท่านที่จะเอาสายเอาหัวปรับด้วยนี้ครับเพิ่มชุดละสามร้อยบาทนะครับ อ่าสายแล้วก็หัวปรับนำตับนะครับชุดละสามร้อยบาทนะครับแต่ถ้าท่านมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องสั่งนะครับสั่งแค่ตัวเตาก็พอใช้ได้เลยนะครับ สั่งซื้อเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับก็ได้ราคานี้นะครับ นะครับแต่ท่านที่โอนเลยนะครับส่งฟรีท่านที่เก็บเงินปลายทางมีค่าจัดส่งนะครับบอกไว้ก่อนนะครับมีค่าจัดส่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับมีชิ้นเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ